สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ตอนนี้มืดแล้ว <laughs> เรามีเรื่องจะบอกเราไปยืนดูต้นไม้แล้วเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ก็อาจจะเป็นความคิดของเราคนเดียวก็ได้นะคะ เรามาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ตอนนี้เรามีต้นไม้ต้นหนึ่งที่ชื่อว่า philodendron นะคะ bergin นะคะนี่ไง เห็นไหมคะ เห็นลายของเขาไหม นี่ สวยไหมเอ่ยลาย สวยมากเลย แล้วที่เราเห็นคือมันเขาเหมือนพญานาคมากเลย ใบอ่อนที่เขาที่เขาแตกใหม่อะค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ มุมกล้องมุมกล้อง เขาเหมือนพญานาคไหมหรือเราคิดคนเดียว ไปแล้วเป็นมากเลย <laughs> จินตนาการค่ะ จริงๆแล้วเมื่อวานเราก็ยืนดูอยู่นะ เราว่าเขาก็คล้ายๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่วันนี้นี่มันมันเหมือนจะชัด ชัดไหมคะ หรือเราคิดคนเดียว นะ แต่เมื่อวานนี้ก็ชัดนะ เมื่อวานนี้ชัดมากเลยเพราะเขายังไม่ใหญ่ขนาดนี้ วันนี้เขาใหญ่มากเลยดูสิ <laughs> เอาเอามาอวด เอ๊ะจะจะเลขอะไรดีนะ อะไรเนี่ยเพิ่งออกไปเมื่อวันก่อนนี่เอง <laughs> เพื่อนๆดู มองเห็นเหมือนเราไหม เพื่อนๆคิดว่าเราคิดมากไปหรือเปล่า ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกแล้วนะคะ เอามาฝากค่ะว่าได้มีต้นไม้ใหม่นะคะ อันนี้เราเราซื้อมา ก็อยู่ที่ อ่า ห้าหกร้อยหกร้อยบาทประมาณนี้ค่ะ สวยมากเลย กอหนาๆที่เราเจอที่อีกร้านหนึ่งเราไปไม่ทันหมดแล้วนะคะ นี่เราได้มาจากร้านใบใบสวยอะค่ะ เหมือนไหมคะ สวยเลยค่ะ ยอดอ่อนแตกดีใจมากเลยยอดอ่อนแตกค่ะ ก็การให้น้ำเราก็ให้น้ำซาวข้าวเหมือนเหมือนกันค่ะ ทุกต้นเลยต้นไม้จะให้น้ำซาวข้าว <laughs> ก็ให้แบบว่าเอาเอานิ้วนี่เขี่ยดินดูหน่อย ถ้าดินเขาแห้งอะค่ะ เราก็ให้เขานิดเดียวให้แบบรอบๆมุม แต่ว่าใช้วิธีตักตักให้นะคะ เพราะเรายังไม่ได้ซื้อกระบอกฉีด ก็คือเราจะตักให้ทีละนิดนะคะ แล้วก็มาให้น้ำขังก้นกระถางอะค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดูเหมือนพญานาคไหมคะ หรือว่าเราคิดไปคนเดียว ก็เอามาฝากนะคะเพื่อนๆ ตื่นเต้นตื่นเต้น ฟิโล philodendron bergin ค่ะ เป็นที่นิยมนะคะ ที่ต่างแดนเขาก็นิยมนะคะ philodendron bergin ก็เป็นต้นไม้ที่กอไม่ใหญ่นะคะ กอเล็กๆ ใบเขาจะมีลายด่าง เขียวขาวอย่างนี้ค่ะ สวยงามมากตอนแตกแรกๆ เดี๋ยวมาดูลุ้นใบนี้กันนะคะ ที่คล้ายพญานาคนี้นะคะ ว่าเขาออกมาด่างหรือไหม แต่ที่เราดูแล้วเราว่าเขาด่างนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นขอบด่างไหมคะ เขาด่างค่ะ เราก็วางเขาให้มุมหน้าต่างค่ะ เขาก็จะรับแสง รับแสงช่วงเช้านะคะ เพราะว่าในห้องของเราก็แสงเข้าได้แค่ครึ่ง ครึ่งวันเช้าค่ะ ไม่ถึงครึ่งวันสักเท่าไหร่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ลายใบของเขาสวยมากๆเลยค่ะ เขาก็เป็นไม้ใบสวยไม้ประดับนะคะ แล้วก็ ฟอกอากาศได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเขาก็มีความเชื่อในเรื่องของโชคลาภ แล้วก็ความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ เขาเลี้ยงง่ายค่ะ ไม่ต้องการน้ำมาก ให้พอชื้นไม่แฉะค่ะ เราก็ให้สัปดาห์ละครั้งค่ะ ใครที่กำลังมองหาเราก็แนะนำ philodendron bergin นะคะ ดูใบด่างนะคะ ว่าใต้ใบใต้ใบของเขาก็เป็นลายด่างสวยงามมากเลยค่ะ แต่เราชอบตรงนี้แล้วค่ะ เขาคล้ายรูปทรงของพญานาคมากๆเลย ก็เล็กๆน้อยๆค่ะ ก็เป็นต้นไม้ ที่เราชื่นชอบเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาไม่ต้องการพื้นที่มาก philodendron bergin นะคะ ถ้าเป็นฟิโลตัวอื่นต้องการพื้นที่เยอะอะค่ะ สำหรับตัวนี้พื้นที่ไม่เยอะค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่จะเลี้ยงต้นไม้ที่มีลายสวยๆนะคะ อันนี้เรียกว่าลายด่างนะคะ ก็แนะนำ philodendron bergin นะคะ เขาเลี้ยงดูแลง่ายค่ะ และที่สำคัญวันนี้เขาเหมือนพญานาคมากเลย ยอดยอดแรกค่ะ ยอดอ่อน ยอดยอดแรกแรกแรกเลยที่เราซื้อมานะคะ เราซื้อมาได้ สองอาทิตย์แล้วค่ะ อันนี้เป็นยอดแรกค่ะ ที่เขาเหมือน เราว่าเขาเหมือนคล้ายๆรูปทรงพญานาคนะคะ ก็อาจจะคิดไปเองก็ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พญานาคไหม พญานาคไหมคะ?